และอีกหนึ่งมาตรการที่ทางภาครัฐเองได้มีการมาช่วยเหลือนะคะ นั่นคือการจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดค่ะ โดยที่จังหวัดสตูลค่ะได้จัดจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดครั้งที่ สี่ ช่วยผู้ประสบอุทกภัยลดค่าครองชีพกับประชาชนค่ะ ที่เทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดงานธงฟ้าราคาประหยัด ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสตูลครั้งที่ สี่ ภายใต้โครงการธงฟ้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสตูล ซึ่งผลต่อความเป็นอยู่นะคะ และรายได้ของครัวเรือนจำนวนมาก จังหวัดสตูลจึงประสานความร่วมมือกับกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ สนับสนุนงบประมาณนำสินค้าจำเป็นต่อการครองชีพมาจำหน่ายในราคาประหยัด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงทั้ง เจ็ด อำเภอค่ะ โดยมีนางสายช่ออังสุพานิชพาณิชย์จังหวัดสตูลกล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการและประชาชนเข้าร่วมค่ะ
ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้ารวมเกือบ ยี่สิบ รายการ ลดราคาต่ำกว่าท้องตลาดกว่าร้อยละ สามสิบ เช่น ข้าวสาร น้ำมันพืช ไข่ไก่ น้ำตาลทราย อาหารแห้ง และสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น นอกจากนี้ยังมีร้านค้าผู้ประกอบการในพื้นที่ร่วมจำหน่ายสินค้า กิจกรรมส่งเสริมการขายและการแจกคูปองเงินสด เพื่อช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้ประชาชนโดยกำหนดจัดงานรวม เจ็ด ครั้ง ครั้งละ สอง วัน ครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดสตูล เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงสินค้าราคาประหยัดได้อย่างต่อเนื่อง